สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูข้อแตกต่างระหว่าง Isuzu Space Cab หรือว่าเป็น Isuzu Cab ตัวเตี้ยนะครับผมกับ Isuzu X Series Cab ตัวเตี้ยนะครับผมว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับสำหรับ Isuzu Space Cab ตัวเตี้ยนะครับอันดับแรกนะครับข้อแตกต่างคือจะเป็นไฟหน้านะครับตัวนี้จะเป็นไฮโดรเจนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ไฟตัดหมอกจะยังไม่มีนะครับผมต่อมานะครับจะเป็นในส่วนแม็กนะครับผมอันนี้จะเป็นล้อขอบ สิบห้า นะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับสำหรับรุ่นนี้ตัวนี้ตัวกระจกข้างจะยังไม่มีไฟเลี้ยวให้นะครับ ส่วนภายในอีกจุดหนึ่งก็คือ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับผมครับ นี่คือจุดแตกต่างเด่นๆหลักๆนะครับ ของรถรุ่นนี้นะครับ ถัดมาจะเป็นรุ่น Isuzu X Series นะครับผมแคปตัวเตี้ยนะครับ จุดเด่นหลักๆหนึ่งก็คือที่เรามองเห็นเลยนะคือโลโก้สีแดงนะครับโลโก้ Isuzu สีแดงแล้วก็จะเป็นเขี้ยวเขี้ยวสีแดงนะครับ ตรงกระจังหน้านะครับ รวมถึงสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตนี้จะเป็นรอบคันเลยนะครับในรุ่น Isuzu X Series ที่จะได้มานะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะเป็นสติกเกอร์คาดนะครับ ผมนี่คือคาดรอบคันเลยอ่าคาดคาดถึงข้างหลังเลยนะครับผมส่วนมาที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างรุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็โลโก้ X Series รวมถึงล้อนี่จะเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ จะเป็นแม็กสีดำแล้วนะครับ ส่วนภายในนะครับ ภายในเบาะของรุ่น X Series นี้นะครับ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เบาะดำตะเข็บสีแดงนะครับ ผมรวมถึงคอนโซลจะเดินสีแดงด้วยเลยนะครับผม ในรุ่น X Series นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับความแตกต่างระหว่างรุ่น Isuzu Space Cab ตัวเตี้ย แล้วก็ Isuzu X Series Cab เตี้ยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะไปเป็นรุ่นไหนนั้นรอติดตามชมอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ